สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะผม คลิปนี้เราอยู่ในเกม Last Day on Earth Survival ครับผม กับอีเวนต์ตามร่องรอยแม่มด อี พี ที่สามหรือเปล่า <laughs> วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปทำ quest เอ่อตามร่องรอยแม่มดนี้ก่อนนะผม นี่เลย เอ่อมีคนบอกว่าพี่ลองใช้ Gatling ยิงดูนะครับผม เขาบอกว่าละลายบอสแบบหายแบบไวมากเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองพิสูจน์ดู นี่เลย ตอนนี้ผมก็ได้ชุดเป็นที่เรียบร้อยทุกคน เลเวลสิบห้านะผม แล้วก็แลกชุดที่หกร้อยนะครับผม อมยิ้มหกร้อย แล้วก็เอาไฟตกแต่งนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะ แต่ว่าโปสเตอร์เนี่ย ผมว่าแลกมาก่อนดีกว่า เพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องแลกอยู่ดีทุกคน เออ โอเค ได้มาแล้วครับผม อยู่ไหนว่าโปสเตอร์ เออมันมีอันนี้ด้วยนะ เออ เดี๋ยวผมพาทำด้วยไอ้สภาพอากาศ เปลี่ยนสภาพอากาศที่บ้านเราเนี่ย คือเขาบอกว่ามันต้องมีเครื่องนี้ใช่ไหมที่มันอัปเดตเข้ามานะผม ผมไม่ได้บอกในคลิปก่อนหน้านี้ นี่เลย เราต้องสร้างอันนี้ ซึ่งผมมีแค่เก้าร้อย เดี๋ยวผมจะไปหาแต้ม อ่า ไฮโดรติดเชื้อนี่ด้วย พอดีวันนี้จะครบรอบที่ผมจะตีบอสได้พอดีครับผม แต่ก่อนอื่นเราเอาอีเวนต์แม่มดนี้ให้จบก่อนครับผม นี่เลย อีเวนต์นี้ก็คือมันจะมี map สอง map นะผม ขึ้นอยู่ข้างๆบ้านเรา ก็คือให้เราเข้ามาสำรวจ แล้วก็มันจะให้ทำ quest อะทุกคน อ๋อ รอบนี้เหมือนกับให้จุดไฟใช่ไหม อ๋อ ผมไม่ได้เอาไอ้นี่มาดิประเด็นอะ ออกก่อนทุกคน ไม่ได้เอาคบเพลิงมา ป่ะ ไปทำอีกฝั่งหนึ่งก่อนดีกว่า อีกสี่ชั่วโมงทุกคนมันจะรีคือ อ่า ผมตั้งแบบยังไงวะ ผมงงมากเลยอะทุกคน วันนี้ผมลืมด้วยแหละ ผมมาทำตอนประมาณตีเกือบตีสองแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ดึกอยู่ดึกอยู่ทุกคน อีกไม่นานมันก็จะรีอ่ะ โอเค อันนี้ให้ค่าสังหารอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ต้องการอาวุธเบิร์ด สังหารซอมบี้ฮาโลวีนทุกคน เอ่อ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมทำ quest เสร็จดีกว่าทุกคน เพราะว่าใช้เวลาอยู่สักพักใหญ่เลยแหละ อันนี้เดี๋ยวมันจะกินเวลาเรานะครับผม อันนี้ก็วิธีการเล่นก็คือให้เราไปตาม map นั่นแหละทุกคน แล้วก็เขาจะให้เราทำ quest นะ อย่างเช่นรอบนี้คือให้สังหารซอมบี้ฮาโลวีนใช่ไหม ก่อนหน้านี้ก็คือให้จุดคบเพลิง โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็เดินทางมาสู่ quest สุดท้ายแล้วทุกคน อ่า อันนี้เป็นอะไรวะ สังหารสัตว์ประหลาดนะผม ก็คือเคยทำไปแล้วครับผม ให้เราฆ่าสิงสารสัตว์ที่มันติดเชื้อในนี้นั่นเองทุกคน ทั้งหมดเจ็ดตัวครับผม มีหมี มีหมาป่า แล้วก็ไก่งวงด้วยนะ แล้วก็กวางด้วย อุ้ย ตีแรงอยู่นะเนี่ย อุ้ย เมื่อกี้อะไรวะน่ะ แรงมากเลย อันนี้ก็เป็นไก่งวง อ่ะ ยิงแบบเร็วๆเลยนะทุกคน <laughs> เพราะว่าผมต้องการเวลาทุกคน อันนี้ก็กวางติดเชื้อ ไม่ได้ drop หนังกวางนะ โอเค เรียบร้อยครับผม ป่ะ เดี๋ยวเราไปฆ่าแม่มดกันดีกว่าทุกคน ตอนนี้ก็อีเวนต์ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ เอ่อ แมปตรงนี้ครับผม ไปเลย มาเดี๋ยวเราจะมาลองของกันดีกว่าว่า อ่า ที่คนดูพูดมามันใช้ได้ไหมทุกคน เขาบอกว่าลองแกตลิงนะผม ยิงเลย แล้วก็ใช้ปืนพกในการเคลียร์ หรือว่าปืนอันอื่นก็ได้ทุกคน ไม่จำเป็นต้องเป็นปืนพกก็ได้นะ แกตลิงเราไม่ต้องแต่งไง ถ้าใครมีก็เอาไปใช้ได้นะ แต่ว่าข้อเสียมันจะเดินช้านั่นเองทุกคน คือเราต้องยืนวัดนั่นเอง เนี่ย เดินแทบไม่ออกเลย โอเค เอาเลยครับผม นี่ สิบห้า โอ้ ก็แรงอยู่นะ <laughs> ชุดเดียว ชุดเดียวร้องเลยทุกคน แม่มด โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นวะเนี่ย โอเค ส่วนตรงนี้เราก็ต้องเคลียร์เอง อุ้ย โดนอ้วกเยอะเกินไปแล้วนะ อุ้ย สามครั้ง ชุดผมจะพังแล้วมั้งเนี่ย มา เว็บที่สองทุกคน นี่แน่ โอ้ ต้องยืนวัด skill ด้วยไงประเด็นอะ อืม ชาร์จอยู่นะ โอ้โห สองครั้งทุกคน สองชาร์จว่ะ เรียกลูกน้องทันทีเลยว่ะ <laughs> อ่า ไอตัวนี้ก็ อุ้ย ตีธรรมดาเข้าอยู่ทุกคน บางทีมันจะถึกนะ แต่รอบนี้ damage เข้า สามสิบเอ็ด อยู่ แต่ว่า เราต้องการเวลานี่หว่าทุกคน ลืมหมดทุกคน มา นี่แน่ อุ๊ย ตี ประหยัดด้วยอะ ทั้งใจหนึ่งก็อยากประหยัดทุกคน อีกใจหนึ่งก็รีบไง <laughs> หมดไปแล้วปืนเรา เหลืออะไรวะเนี่ย แกตลิง เอาไว้ดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเอาไว้ยิงแม่มดดีกว่า ไอตัวนี้เราตีเข้าอยู่ทุกคน ยี่สิบเก้าเนี่ย ก็ถือว่า damage เข้าเยอะอยู่นะ ไม่ต้องรีบก็ได้เนี่ย โห ชุดพังเลยว่ะ โดนอ้วกไปเยอะไปหน่อยทุกคน มา รอบสุดท้ายนี่เลย โห ไม่พลาดเลยนะทุกคน damage เข้าแบบล้วนๆเลยนะ เออ ดีดี work work ครับผม ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะ โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ quest แม่มดเรา ชุดเราก็ได้แล้ว ตอนนี้ต้องการเลเวลเท่าไหร่วะ ผมก็จำไม่ได้แล้ววะ ช่างมันก่อนทุกคน มา เดี๋ยวเราเตรียมของไปที่แดนหิมะต่อครับผม คือที่ผมตัดมาไม่ใช่อะไรนะ ผมหาของนานมากเลย กว่าจะหาเจอแต่ละชิ้นครับผม โอเค น่าจะพร้อมเป็นที่เรียบร้อย ปะ ไปเจอกันที่ดินแดนหิมะดีกว่าทุกคน อ๋อ ถ้าผมเล่นทุกวันผมน่าจะได้เก็บ อ่า ไฮโนติดเชื้อไว้เยอะแล้วนะทุกคน แต่บางทีผมขี้เกียจ <laughs> เล่นบางทีมันก็เบื่อไง อ่ะ นี่แหละ พอมันมีอีเวนต์มามันก็ จะมาทำจังหวะสุดท้ายไง มันก็เป็นข้อเสียไง ปกติคนอื่นเขาทำเขารีวิวคลิปเดียวจบไง เราเนี่ยต้องหลายๆคลิปหน่อย <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับผม ค่อยๆเล่นไป ตามสไตล์ใครสไตล์มันครับผม โอเค มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผม ของผมยังแลกไม่หมดเลยนะ เออ ไอที่ให้ อ่า ใช้ไฮโนติดเชื้อแลกแต่ละซีซั่นเนี่ย แต่ละอย่างใช่ไหม มันมีบอสสองตัวแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย เออ ผมยังขนาดบอสน้ำแข็งผมยังแลกไม่หมดเลยบางชิ้นอะ แลกเอาแค่ของที่ต้องใช้แค่นั้นครับผม อันนี้ก็เหมือนให้จุดกองฟางนี้นะข้างหน้าเรา แต่ว่าก่อนอื่นต้องไปคุยกับชาวไร่ตรงนี้ก่อน ชาวไร่ชาวนา อ่ะ เปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวมันหนาวอ่ะ ชุด ก็ไม่ได้คราฟไว้ทุกคนมีอยู่เท่านี้แหละ น่าจะเพียงพอนะผมคิดว่านะ เออ จากสเต็ปการ เล่นของเราแล้วน่าจะเพียงพอแหละ <laughs> โอเค อ่ะ จุดแล้วก็เปลี่ยนชุดกลับทุกคน เพราะว่าผีมันจะมารุมเรานะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการประหยัดชุดอีกแบบหนึ่ง คือเอาชุดทหารมาด้วย แล้วก็ชุดกันหนาวมาด้วย พอไอ้หลอด น้ำแข็งเนี่ย หลอดบนหัวเราอ่ะ มันขึ้นมาเยอะใช่ไหม เราก็สลับชุดเป็นชุดกันหนาว พอหลอดมันลดลงเราก็เปลี่ยนมาใช้ ชุดทหารนะครับผม อันนี้ก็ประหยัดได้อีกวิธีหนึ่งนะ อ่ะ ค้น แล้วก็อันนี้เป็นสุดท้าย ออกเลยครับผม ไม่จำเป็นต้องเคลียร์ก็ได้ผีอะ มา แมปต่อไปครับผม ชุดก็เหลือเท่านี้ ปืนน่าจะเพียงพอนะ สำหรับการฆ่าบอสครับผม ไปดูซิว่ามันให้เราทำอะไรรอบนี้ จุดคบเพลิง เดี๋ยวนะ คบเพลิงรอบนี้เรามีไง มาดินแดนน้ำแข็งก็ต้องมีอยู่แล้วครับผม เพราะว่า มันใช้ตีซอมบี้ได้นะ เปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวมันหนาว ขึ้นเร็วมากเลย รอบนี้ เกือบไม่ทันเนี่ย ถ้าหลอดมันเต็มมันจะลดเลือดเราทีละสิบนะครับผม สิบครั้งก็หนึ่งร้อยเลยนะ โอเค ผมจะวิ่งจุดเลยแล้วกัน น่าจะอยู่สี่มุมนั่นแหละ อ่ะ อันนี้ อันที่สอง แล้วก็ซอมบี้วิ่งมา อุ้ย อย่าบอกนะว่าผมต้องเคลียร์ด้วยเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน quest อะไร quest ยังไม่เปลี่ยนนะครับผม ยังให้เราจุด คบเพลิงอยู่ อ่ะ ครบละ โอ้โห ชัดเจนครับผม กวาดล้างซอมบี้แปดตัว ออกก่อนนะครับผม ตั้งหลักก่อน ไม่ได้ อ่ะ เปลี่ยนชุดกลับครับผม โอเค อ่ะ ยิงไปก่อนครับผม ตัวไหนยิงได้ก็ยิงไปก่อน โอเค ได้มาหนึ่งตัวละ โอ้โห เป็นฝูงเลยว่ะ โดนน้ำแข็งกัดด้วยดิประเด็นอะ อุ้ย ชุดพัง อุ้ย ตีแล้วก็ถอยไปก่อนครับผม ถ้าไม่ไหวจริงๆเราค่อยออกนะ อ่ะ เหลืออีกเซตหนึ่ง อุ้ย ไม่ได้ นี่เลย ต้องทนน้ำแข็งกัดครับผม คือชุดกันหนาวผมมันเหลือน้อยทุกคน คือเราต้องใช้ลงบอสอีก เพราะฉะนั้นก็ต้องทนโดนน้ำแข็งกัดไปก่อนทุกคน อุ้ยแรงอยู่นะ <laughs> ลดทีละห้าทีละห้าเลยนะ ไม่ใช่สิบว่ะทุกคน ทีละห้าแต่ว่าลดรัวอยู่นะ นิดเดียว สี่ตัว ครึ่งทางแล้วครับผม ใส่นี้ได้ไหม ไม่ช่วยว่ะ อีกสามตัวเอง ไม่ช่วยครับผม อย่าไม่ลดเลย อ่าลดละ สองตัวสุดท้ายครับ อ่ะเรียบร้อย อ๋อรอดไปที มา อีกแมปหนึ่งครับผม ใส่ให้มันลดก่อนวะ ไม่ไหววะ อันนี้ให้เราค้น อ่า ตรวจสอบ กล่องนะครับผม กล่องนี้เลย แต่ว่ามันจะมีซอมบี้พวกนี้วิ่งมา เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อน เดี๋ยวชุดพัง แต่อีกใบหนึ่งอยู่ข้างในเลยดิประเด็นอะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม ลากมาเลย ถ้าชุดกันหนาวอ่ะ ชุดเราพังอ่ะ มัน มันจะขึ้นเร็วมากเลยนะ อันนี้อีกใบหนึ่ง อ่ะ ลากมาเลย สองตัวครับผม จะเต็มหลอดละ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนชุดครับผม อุ้ย ไอหมูมาเดินมาอีก สภาพ เดี๋ยวนะ ถอยมาก่อนนะผม เราไม่พร้อมสู้แล้วตอนนี้ โอเค ลดละ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแต่ว่า quest เราผ่านไง ครบแล้วครับผม ป่ะ เดี๋ยวเราไปฆ่าบอสน้ำแข็งกันดีกว่า อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจละ เราต้องการยาเพิ่มนะเนี่ย ยาผมจะไม่พอว่ะ มา เข้าไปกันเลยครับผม นี่เลย อาวุธที่เราใช้แล้วก็ พลุไฟครับผม น่าจะเพียงพอนะ ไอ้สองกระบอกเนี่ย วิธีการยืนก็คือให้เรายืนหลังถังน้ำมันนี้นะ ฆ่าบอสตัวนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ทุกคน เดี๋ยวให้มันเดินมาใกล้ๆก่อน ปืนพลุไฟเรายิงไม่ถึง อุ๊ย มันกระโดดทับเลยวะ <laughs> แย่ละ อุ๊ย อุ๊ย เกือบตาย เหลือนิดเดียว อ๋อ ให้เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับผม ตรงข้ามกับถังนะ เนี่ยมันจะปาอะไรมาไม่รู้ ปาก้อนน้ำแข็งอะ เศษน้ำแข็ง ถ้ามันโดนเราอะ นี่ไง มันจะขึ้นแบบเนี้ย เดี๋ยว หามุมก่อน อ่ะ ตรงนี้ได้ แล้วก็ไม่เดินมาด้วยนะประเด็นอะ ถอยมานิดนึง ไม่มาป่ะ เนี่ย เดินมาแล้วครับผม โอเค อ่ะ ทุบตรงนี้ ได้อยู่ ยิงฟรีได้ครับผม พังไปละ น่าจะเอามาสักสองกระบอกว่ะ อุ้ย เกือบโดน โอเค หลบถังน้ำมันได้ครับผม เจ็ดร้อย นิดเดียว <laughs> ฆ่าง่ายอยู่นะทุกคน แต่ว่าเราต้อง ใช้ของเยอะหน่อย ไอ้ปืน ไอ้เนี่ย ปืนไฟเนี่ยมันทำยากนะครับผม ใช้แท่งเหล็กแกร่งอะ ต้องแปดชิ้นน่ะ โอเค อ่า ของ มีของรางวัลตรงนี้ด้วยนะ แต่ว่ามันไม่สำคัญเท่าไหร่ทุกคน เราต้องการไฮโนติดเชื้อนะครับ อ่ะ เก็บมา เออ อันนี้ต้องใช้อยู่นะ เดี๋ยว อ่ะ ปั๊มน้ำ ใครถามหาปั๊มน้ำว่ามีคนถามหาไหมปั๊มน้ำ ใช้สำหรับทำเรือหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ทำเครื่องเรือนั่นเอง มีคนถามมาด้วยว่าหาจากที่ไหน พวกใบพัดเรือนะผม ก็คือท่าเรือนั่นเองทุกคน มันมีท่อน้ำทิ้งอยู่ โอเค อันนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วทุกคน ไป เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านเราดีกว่า ทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้ว point เราก็ได้ตามที่เราต้องการด้วย เออ ค่าบอสเราได้สามร้อยแต้มเลยนะทุกคน ลืมบอก นี่เลย ได้มาแล้วครับผม เครื่องอะไรอะ สถานีควบคุมอากาศนั่นเอง สภาพอากาศ ไป เดี๋ยวเราจะลองให้ดู เออ มันต้องมีตรงนี้ด้วยนะ อุ้ย ที่เก็บของเต็ม นี่นี่นี่ ไอตัวเนี้ย อันนี้สภาพอากาศหมอก ไม่แน่ว่าอนาคตอาจจะมีอย่างอื่นด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะมีแค่หมอกใช่ไหม เดี๋ยวเราลองใช้ดูครับผม เดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนึง อ่ะ ตรงนี้ว่างพอดีเลย โอเค อาวุธน้ำแข็งนี่ไม่ได้ใช้แล้วทุกคน อาวุธไฟ เสื้อกันนงกันหนาวออกเลย เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อ โอเค เดี๋ยวผมจะวางไว้ เออ เดี๋ยวนะ มันอยู่ในกระเป๋าเหรอ อ้าว ไม่ใช่นี่ อ่ะ ปืนไฟเก็บไว้ตรงนี้ก่อน เออ มันสามารถซ่อมได้ด้วยนะทุกคน เนี่ยนะ ถ้าใครมีสองกระบอกแบบใกล้พังเนี้ย เอามาผสม แต่ว่ามันก็เพิ่มไม่เยอะหรอกทุกคนเนี่ย เนี่ยเพิ่มมาแค่เนี้ย มา มาทำไอ้สภาพอากาศเราดีกว่า ต้องใช้อันนี้ด้วย โอเค มาตั้งเลยครับผม ไว้ในห้องนี้ได้ไหม เอามันอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ กดสร้างตรงนี้เลย อ่า จะตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไป แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ มันเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> อธิบายไม่ถูกอะทุกคน เหมือนมีหมอกลงนั่นแหละ ดีอะมั้ง เออ แต่ต่อไปอาจจะมีพวกหิมงหิมะอย่างเงี้ยนะครับผม ใครต้องการแบบอย่างนั้นนะ เออ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาอีกขั้นหนึ่งแล้วกันของเกมครับผม หรือว่ามันให้แลกอย่างอื่นได้ ไม่มีนะ โอเค น่าจะเป็นอนาคตนั่นแหละทุกคน อาจจะมีสภาพอากาศแบบอื่นด้วย เออ จริงๆผมอยากได้หิมะนะ แต่ว่ามันขาวโพลนเลยนะ <laughs> มองอะไรแทบไม่เห็นเลยทุกคน แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแปลกตาไงไม่รู้ทุกคน ขอออกก่อนแป๊บนึง
I close my eyes and see the sky wide open.
โอเค
Stars whisper secrets, dreams are unspoken.
อ่า สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะ ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิป
Building castles where the clouds be floating, chasing visions while my heart stays hoping.
หน้าฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ ครับสำหรับคลิปนี้
Dreaming big like the moon ain't so far.
บ๊ายบาย
Wishing on a universe full of shooting stars.
สวัสดี ครับ
No boundaries, no rules, just a world that's ours. In my mind, I'm driving past the limits.